สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ใกล้ถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ต้องใส่เสื้อผ้า เตรียมตัวไปเกี่ยวข้าวกันนะคะ ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ทำนากันก็คงใกล้เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปก็คงจะเป็นฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว อีกแค่สองเดือนเนาะ เดือนที่สามก็คงได้เกี่ยวข้าวแล้วใช่ไหม อันนี้ก็คือกันยา ตุลาพฤศจิกาก็คงเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ พฤศจิกาต้นธันวานี่ก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วบ้านเราเนาะ เตรียมตัวไว้ก่อนค่ะ <laughs> เสื้อ เสื้อที่เราใส่เกี่ยวข้าวทางบ้านเรานะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะ มายเลิฟเจ ชอบใส่นะคะ ใส่แบบสบายๆนะคะ อ่ะ เรามาเล่าข่าวกันดีกว่าเนาะนะคะ ก็ มายเลิฟเจ ก็ดูข่าวทางทางทีวีนี้เยอะนะคะ เยอะมากเลยเนาะ ทุกช่องทางนั่นแหละค่ะ ที่เราติดตามเนาะ ก็ได้เห็นข่าวบ้านเมืองของเราเนาะ แล้วก็มาเห็นมาดูข่าวทางในต่างประเทศด้วยเนาะ หลายประเทศนะคะ ที่กำลังมีประเด็นนะคะ ที่นัดรวมชุมนุมกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ แม้แต่ประเทศที่ มายเลิฟเจ อยู่ก็โหเยอะนะคะ ทุก ทุก ทุกจังหวัดที่เป็นเออจังหวัดใหญ่ๆนะคะ ก็คือ อย่าง อย่างชนบทของเราเล็กๆนี้ก็จะเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือจะไม่ จะไม่เท่าในตัวเมืองนะคะ ตัวเมืองหลวงเมืองใหญ่นะคะ เมืองไหนที่มีเศรษฐกิจหรือว่าคนอยู่มากมายเนี่ย เขาก็จะรวมตัวกันไปนั่นแหละเนาะนะคะ อันนี้ก็ให้เขาว่าไปทางบ้านเมืองของเขาเนาะ เราก็จะไม่ไปพูดถึง เพราะว่ามันเป็นกฎหมายบ้านเมืองของเขาเนาะ เขาก็ต้องจัดการกันเองนั่นแหละนะคะ เขาอยากจะได้แบบไหน ก็เหมือนเมืองไทยเรานั่นแหละค่ะเนาะ เมืองไทยเราเนี่ย เราก็จะต่อต้านนักการเมืองที่ฉ้อโกง ทุจริต ไม่ซื่อสัตย์ หรือคิดล้มล้างการปกครองนะคะ ก็คือมันมีมาตั้งแต่เริ่มนะคะ ช่วงปลายปี ถ้าจำไม่ผิดเนาะ มันก็มีมาตลอดนั่นแหละค่ะ บ้านเมืองของเราใน มัน มันมีการออกไปชุมนุมกันเยอะแยะไปหมดนั่นแหละค่ะ มันจะด้วยเหตุผลแต่ละอย่างที่ แต่ละยุคสมัยว่างั้นเถอะเนาะ มายเลิฟเจ ก็เห็นมาเยอะนะคะ สมัยไหนสมัยไหนที่เขาประท้วงกันเนาะ เราก็เห็นแต่ว่าเราไม่เคยออกไปหรอกค่ะ เราก็ได้แต่นั่งดูในทีวีนั่นแหละค่ะ สมัยก่อนก็ดูทีวี สมัยนี้มันก็ดูในคอมในโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะทุกคน สมัยก่อนน่ะ เวลาเราดูทีวีนะคะ บางสื่อบางทีวีเนี่ย ถ้าเขาไม่อยากให้เรารับรู้ข่าวสารอะไร เขาก็จะปิดกั้นเราใช่ไหมคะ สมัยก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าทีวีช่องไหนตรงหน่อยเนี่ย ก็จะถูกปิดกั้นนะคะ สื่อสารจะไม่ให้เรารับรู้นั่นแหละค่ะ บางทีก็อยู่ๆก็จอหายกลายเป็นจอดำนั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้เราก็เลย นะคะ เชื่อตามข่าวสารนั่นแหละค่ะ เราก็จะไม่รู้มากว่าบ้านเมืองเราเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตามชนบทนะคะ แถว ชนบทที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยรับรู้ข่าวสารว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ ก็ได้แต่ฟังนะคะ นักการเมืองหรือ นะคะ เขาเรียกอะไร หัวคะแนนหรืออะไรพวกนี้แหละ ที่เขามาพูดมาอะไรว่า ตรงนั้นดีตรงนี้ดีอะไรดี เราก็จะฟังหรือว่าข่าวช่องไหนที่เชียร์ใครก็จะโปรโมทคนนั้นลงนะคะ ตามช่องทีวีให้เรารับรู้ ก็จะเฮ เลือกนะคะว่า เออ คนนี้เราฟังข่าวแล้วข่าวนี้เชียร์เชียร์คนนี้นะ อ่ะไปเลือกคิดคิดว่าเขาดีไง ก็ไปเลือกไปเลือกกันนะคะ จนมาปัจจุบันนี้เนี่ย พอ เทคโนโลยีมันล้ำสมัยมันก้าว ไปอย่างรวดเร็ว นะคะ แล้วประชาชน ก็มีมือถือสามารถที่จะเข้าถึง มือถือสมัยก่อนนี้ถ้าคนไม่มีตังค์จะไม่มีใครมีมือถือ สื่อสารที่อยู่ในมือของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์รุ่นไหนก็แล้วแต่ นะคะ สมัยก่อนเนี่ย ประชาชนหาเช้ากินค่ำเนี่ยจะไม่ค่อยมีถือใช่ไหมคะ และสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นแค่โทรเข้าโทรออกไม่สามารถที่จะเห็นหน้ากันได้ใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเห็นหน้ากันพูดข่าวสารนะคะ แล้วก็ สามารถตามข่าวสารในมือถือได้ เลื่อนเปิดเห็นคนพูดเห็นจอเต็มไปหมด มันเลยไม่สามารถที่จะปิดบัง อะไรได้อีกนะคะ มันจึงเป็นยุคที่ว่า ความลับไม่มีในโลก ใครทำอะไรผิด มันก็จะถูกขุดคุย จากสื่อสารที่ทุกคนมีอยู่ในมือ นะคะ ประชาชนเราเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงบ้าง แต่พอคนที่เขาคลุกคลีอยู่ในวงการเดียวกันเนี่ย เขาก็จะขุดคุยกันและกันออกมาเปิดเผยให้ประชาชนรู้นั่นแหละค่ะว่า ใครเป็นแบบไหนเป็นไหน และปัจจุบันนี้มันก็จะถ่ายทอดนะคะ ออกมาตามสื่อโซเชียลให้เราเห็นนั่นแหละค่ะว่า เออ แต่ละคนที่เข้านะคะ อาศัยมาเป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ยเข้าไปบริหารประเทศเป็นแบบไหน ใครเป็นยังไง หน่วยงานรัฐข้าราชการเป็นแบบไหน ปัจจุบันนี้มันก็จะทำให้เราเห็นนั่นแหละค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และอย่าลืมว่า ประเทศไทยของเราเนี่ยโอ้นะคะ อิสระเสรี ที่สุดแล้วค่ะ ที่สุดของที่สุดแล้ว คืออิสระเสรี ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็น ได้โดยอิสระของตัวเอง แต่ต้องไม่ไปใส่ร้ายใคร นะคะ ต้องไม่เอาความเท็จมาใส่ร้ายผู้อื่น เพราะไม่งั้นเราก็จะถูกดำเนินคดีนั่นแหละค่ะ เพราะมันมีกฎหมายของแต่ละคนนะคะ ที่มีกฎหมายคุ้มครองนั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้พออะไรเกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยเราก็จะได้เห็นหมด อย่าว่าแต่ในเมืองไทย ปัจจุบันเนี่ยสื่อสารทั่วโลกเข้าถึงมือทุกคนได้ มันจึงไม่มีความลับในโลก ประเทศไหนเป็นแบบไหนใครเป็นยังไง คนไทยจะเห็น ทุกที่ที่คนไทยไปอยู่ หรือต่างชาติจะเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเช่นกัน อยู่ที่ว่าใครจะเอาความจริงมาพูด ใครจะบิดเบือน ใครนะคะ จะไปยกยอปอปั้นใคร แล้วใครจะถูกเขาเหล่านั้นย่ำยีหรือทำลายนั่นแหละค่ะ เราก็จะได้เห็นในสื่อสารที่อยู่ในมือของเรานั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกับที่ว่าเราได้ดูนะคะ ตอนนี้มันมีประเด็นที่ว่าสื่อ BBC ไปนำเสนอสารคดีสั้นด้านมืดของประเทศไทย มาตีแผ่ในประเทศของเขาให้คนทางยุโรปหรือคนทั่วโลกได้ดูว่าประเทศไทยเรามันมีด้านมืดแบบนี้อันตรายกับเขามากมายอะไร ก็คือนำเสนอในด้านลบ แต่พอเป็นประเทศของตัวเอง กลับไม่นำเสนอด้านลบ อย่าลืมว่าทุกประเทศมีด้านลบของตัวเองเสมอ แล้วทำไมไม่นำเสนอด้านมืดของประเทศตัวเองล่ะนะคะ บางทีเดินไปไหนยังไม่กล้าเดินคนเดียวเลย กลางวันแสกๆเนี่ย บางประเทศ โดนกลางวันแสกๆเนี่ย ขนาดถ่ายทำวิดีโอของตัวเองเนี่ยนะคะ เอากล้องขึ้นมาถ่ายทำคลิปของตัวเอง เพื่อจะเก็บภาพสวยๆงามๆว่าได้มาเที่ยวประเทศนอก มา มาประเทศนี้แล้วมีความสวยงามท่องเที่ยวเป็นแบบไหนนะคะ ในมือถือในโทรศัพท์ของตัวเอง เห็นการล้วงกระเป๋ากรีดกระเป๋าของตัวเอง กลางวันแสกๆด้วยซ้ำ บางคนก็มาแบบโหนะคะ แต่ไม่ยอมนำเสนอนั่นแหละค่ะ แต่ไปนำเสนอด้านมืดของประเทศไทย เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ยนะคะ ทุกที่มันมีค่ะ อยู่ที่ว่าคุณจะนำเสนอหรือเปล่า ประเทศของตัวเองเนี่ย ไม่มีใครอยากนำเสนอด้านลบของประเทศตัวเองอยู่แล้วนะคะ แม้แต่ประเทศไทยด้านมืดด้านลบใครเขาจะอยากนำเสนอและใครจะอยากไปเที่ยว แต่รับรองได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะ ไม่ น่ากลัวอย่างที่เขาเอามานำเสนอ อย่างที่ BBC เอามาตีแผ่ นะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ อยู่เราได้เห็นนั่นแหละค่ะว่าต่างชาติต่างก็ออกมานะคะ พูดในทำนองเดียวกันหมด ปกป้องประเทศไทย ก็ขอบคุณนะคะ ฝรั่ง หรือต่างชาติเหล่านั้นน่ะ ที่ออกมาตีแผ่ว่า เมืองไทยเราเป็นแบบไหน เขารักเมืองไทยยังไง เขามาอยู่เมืองไทยนานเท่าไหร่ เขาไปสามารถไปเที่ยวไปเดินไปทำอะไรคนเดียวได้ โดยปลอดภัยและสิ่งของ ทำคอนเทนต์ไปวางไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ไม่เคยหาย แล้วก็พูดออกมาจากปากเขาด้วย ถ้าเป็นประเทศของเขา หรือเป็นประเทศที่เขาเคยไปเที่ยวที่อื่น สิ่งของที่เขาวางไว้ ไม่มีทางอยู่ที่เดิมเหมือนที่ทำในประเทศไทยแน่นอน เนี่ยแหละค่ะ คือความจริงที่ คนต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ได้เจอเจอ แล้วรับรู้รู้สึกได้ว่าประเทศไทยปลอดภัยยังไง เขาเหล่านั้นจึงออกมาตอบโต้ BBC นั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ ความจริงนะคะ มันบิดเบือนข้อมูลกันไม่ได้หรอก ยิ่งคุณบิดเบือนข้อมูลให้ร้าย หรือนะคะ โจมตีชาติอื่นเขาอะ โดย หวังผลอะไรก็ไม่รู้ มันก็จะมีคนที่เขารู้และเห็น ความจริงในประเทศนั้นๆ ออกมาค้านในสิ่งที่คุณพูดนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็ ต่างคนต่างอยู่ มันก็คงจะดีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบไม่อะไรแล้วจะโจมตีอีกฝ่ายโดยข้อมูลเท็จเนี่ย ปัจจุบันมันทำไม่ได้แล้วค่ะ เพราะเราทุกคนมีสื่อสารอยู่ในมือเนาะ ก็ฝากแล้วกันเนาะว่า เออ ไม่รักไม่ชอบก็แค่ไม่ไปเมืองไทยแค่นั้นแหละค่ะ หากคุณไม่รักไม่ชอบไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวหรือว่า มีอคติกับประเทศไทย ก็ไม่ต้องไปเที่ยว ไม่ต้องเข้าไปในประเทศไทย คุณอยากไปที่ไหนคุณก็ไปได้อิสระเสรี เหมือนเรา ถ้าเราไม่อยากจะไปเที่ยวประเทศนี้ เราจะเอาตัวเองเข้าไปทำไมล่ะ ในเมื่อเราไม่ชอบ เราก็แค่ เลี่ยงที่จะไม่ไป มันก็ไม่เกิดปัญหา มันก็ไม่ทำให้เรารู้สึกว่า ตะขิดตะขวางในใจของตัวเองว่าไม่ชอบ แต่ต้องมา แต่ต้องมาเจออย่างเงี้ย อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ ไม่ชอบก็ถอยห่าง ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้าไป ทุกอย่าง มันก็จะไม่มีทางตีกลับมาหาเรานะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ